โอเคนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เรามาดูกล่องสุ่มกันครับ เริ่มที่การ์ดใบแรกนะครับ ดูนะครับว่ามันจะมีไหมครับ อันนี้คืออะไรนะครับ
เป้าเป้าเป้า
ดูอะไรนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ปลาปลากระเป้านะครับนี่นะครับ
อุ้ย แล้วมันจะมาแจกกันเลยนะโอ้ย
เขียบตัวที่สองครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ มีอะไรครับ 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 เปิดครับ เปิดครับ นี
ปลาโฟ่มไฟไม่ใช่ไก่
ฮะ
ปลา ปลาตกเบ็ด
คืออะไรลูก
ไม่ใช่มันแบบมันอันนี้มันเหมือนมันมันเหมือนเบ็ดอ่ะ มันแบบตอนมันอยู่บนบกมันมันก็ตกแบบนี้แบบนี้แต่มันน่ากลัวมากเลยตัวเนี้ย
อ๋อ อุ้ย เดี๋ยวพอดูก่อน มันไม่ใช่ มันคือตัวอะไรวะ เดี๋ยวคุณคุ้น
มันปลาตกเบ็ด จี
อืม
มันเป็นตอนตอนคือ แล้วปีปีมันจะนอมันจะมีไฟ
ส่วนอันนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้มันคือตัว
ตัวไหนวะบอกขอดูก่อนแล้วที่ดูตาแล้วที่ดูตัวนี้มาดิแล้วที่ดูหน้าเบเบ้
เขาอ่านไม่ออกเป็นภาษา
หน้าเบเบ้
เป็นภาษาอะไรไม่รู้
หน้าเบเบ้
นี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ
จะเป็นตัวไหนวะ
อันนี้นะครับ เหมือน
อุ้ยแต่แต่ไม่ใช่แต่แต่เนอะ
นี่อันนี้นี่ปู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 
ไม่ใช่แต่นี่ครับแต่แต่น้องชอบปลากระเบนมากเลยครับนี่
นี่นะครับ
นี่เลยน้องชอบปลา
ปลากระเบนนี้ที่น้องแรมโบ้ชอบ หน้าเหมือนน้องแรมโบ้นะครับ ไหนเอาแรมโบ้เอาหน้ามาใกล้ๆดิ นี่นะครับ โอเคครับ แรมโบ้หน้าตาน่ารักมากเลยครับ อื้อ ตรงนี้ครับเป็นแผลครับเนี่ย ล้มครับ เพราะว่าดื้อเกินครับ นี่นะครับ นี่ตัวที่น้องแรมโบ้ชอบนะครับ
นี่ครับจะเป็นปลาเป้าที่เราแกะเมื่อกี้กันนะครับ
โอเคครับ
เมื่อกี้
แล้วก็อันนี้ อันนี้ตัวอะไรครับ อุ้ยอันนี้มันขยับตาได้ด้วยเออ
ปลาปลาหมึก ปลาหมึกครับปลาหมึก
มันขยับตาได้ด้วย เอาไปให้
ปลาหมึกปลาหมึกได้ดิปลาหมึกปลาหมึก
ดูดิ นี่นะครับ เอาไปใกล้ๆนี่ ตรงนี้นี่
มันจะกดนะ